สวัสดีครับโกศลป้อมกุลครับเป็นชาวสวนตรงนี้ก็อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้ว
ของคุณพ่อนี่ทำลำไยเป็นหลักเลยใช่ไหมครับ
ทำลำไยเป็นหลักครับจริงๆแล้วว่าอยู่สอยดาวจังหวัดจันทบุรีอันนี้เราทำลำไยนอกเขต วังสมบูรณ์กับสอยดาวซึ่งก็อยู่ใกล้กัน
ปกติจันทบุรีแถบเนี้ยที่ขึ้นชื่อเลยก็น่าจะเป็นทุเรียน แต่ทำไมของคุณพ่อเลือกที่จะทำลำไยล่ะครับ
ขอแนะนำนิดนึงจังหวัดจันทบุรีซึ่งเป็นจังหวัดที่ มีผลไม้หลายชนิดเช่นลองกองมังคุดทุเรียนลำไยเป็นต้นแต่ละพื้นที่จะให้ผลผลิตไม่เหมือนกันคือคุณพ่ออยู่ในเขตรอยต่อระหว่างสอยดาวกับวังสมบูรณ์การทำทุเรียนเนี่ยอากาศยังค่อนข้างไม่ให้แต่ทำลำไยแล้วค่อนข้างจะได้ผลผลิตดี
แปลงนี้ที่ทำอยู่มีเนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
80 ไร่ครับสวนทั้งหมดที่เราทำอยู่ก็มีอยู่ประมาณ5แปลงรวมแล้วเบ็ดเสร็จก็อยู่ประมาณ 200-300 ไร่
แล้วลำไยนี่ส่วนใหญ่เจอปัญหายังไงบ้างครับ
ปัญหานี่ส่วนใหญ่เนาะเพลี้ยพวกแมลงส่วนใหญ่เลยพอช่วงเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเราก็จะเจอปัญหาอย่างเพลี้ยเข้าขั้วในขั้วลาดำอะไรประเภทนี้ซึ่งเราทำลำไยส่งออกประเทศจีนซึ่งต้องให้ได้คุณภาพซึ่งจะต้องไม่มีเพลี้ยไม่มีลาดำ
ช่วงที่ผ่านมาที่มีกระแสลำไยส่งออกไม่ได้เนี่ย ปัญหามาจากเพลี้ยและก็ราดำเหรอครับ
ใช่ครับเพลี้ยราดำนี่ปัญหาหลักเลยซึ่งทางลงส่วนใหญ่จะโดนแบนสอยดาวเราจะโดนอยู่ประมาณ26ลงโดนแบนตอนนี้ก็ปัญหาใหญ่ซึ่งพอเก็บผลผลิตแล้วเนี่ยพอคนงานหักลงมาแล้วเนี่ยจะเจอเพลี้ยเจอราดำผลผลิตตรงนั้นก็คือต้องทิ้งเป็นลูกร่วงไปเอาไปอบส่งจีนไม่ได้สมมติว่าเก็บ5ตันร่วง3ตันก็ได้ช่อดี2ตันก็ขาดทุนแล้วชาวสวนจะเดือดร้อน
แล้วของคุณพ่อเองเนี่ยมีปัญหานี้บ้างไหมครับ
ก็มีบ้างนิดหน่อยคราวที่แล้วที่เราเก็บไป60 ไร่ปัญหาของเราไม่ได้เกิดจากเพลี้ยราดำปัญหาของเราเกิดจากฝนตกของคนงานของลงเข้าล่าช้าฝนตกตลอดซึ่งตอนที่เราถ่ายทำก็คือฝนตกเนาะ
การทำลำไยเนี่ยต้องลงทุนเยอะไหมครับคุณพ่อ
ลงทุนเยอะครับเยอะเลยครับบอกได้เลยว่า ถ้าเราทำลำไยแล้วถ้าเราลดต้นทุนเราก็จะไม่ได้อะไรเลยเราต้องลงทุนครับต้องใช้ของที่มีคุณภาพด้วยอย่างสมมติยาฆ่าแมลงถ้าเราไปใช้ยาอ่อนในราคาถูกๆอันนี้เราพูดไม่ได้พูดพาดพิงถึงใครเนาะเราพูดถึงว่าบางคนเนี่ยชาวสวนเนี่ยต้องการลดต้นทุนที่ไหนยา ถูกๆก็ไปซื้อมาเอามาฉีดเอามาใส่มันก็เข้ากับว่าฉีดทิ้งไปเปล่าๆเอายาไปละลายน้ำทิ้งพูดง่ายๆแต่เราหาผลิตภัณฑ์ดีๆเอามาเสริมเอามาช่วยตรงนั้นก็มันก็จะมีประสิทธิภาพขึ้นมาอีกที่ผ่านมาเราก็ใช้วิธีนี้
อย่างที่แปลงนี้เนี่ยของคุณพ่อทำมากี่ปีแล้วครับ
เริ่มเข้ามาเช่าต้นเล็กได้3ปีต้นใหญ่อยู่ได้ประมาณ6ปีลำไยแปลงนี้มันเป็น2ฝั่งมีต้นเล็กต้นใหญ่อันนี้คือลำไยแก่ซึ่งเขาปลูกไว้นานแล้วก็มีอยู่ประมาณ200กว่าต้นส่วนฝั่งนี้ก็อยู่ประมาณ1,000กว่าต้นทำมาอยู่ประมาณ7ปีละ8ปีเข้าปีนี้
ของคุณพ่อเนี่ยเจอปัญหาอย่างอื่นอีกไหมครับ
ปัญหาอย่างอื่นเหรอปัญหาอย่างอื่นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องการบำรุง ทำยังไงให้ลูกโตได้ผลผลิตที่ดีที่มีคุณภาพลูกโตผิวสวยไปจีนได้ส่งออกได้อะไรประมาณนี้
แล้วอย่างฝนตกแบบนี้คุณพ่อฉีดยายังไงครับ
เมื่อก่อนนี้ฉีดนะคือฉีดไปแล้วมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็คือต้องหยุดฉีดพอหยุดฉีดปุ๊บงานเราก็จะสะดุดไปสมมติไปปล่อยมาเงี้ยเราก็ทำงานไม่ได้แล้วใบเปียกใบลำไยเปียกช่อลำไยเปียกปุ๊บเราต้องหยุดฉีดแล้วถ้าฉีดไปก็ทิ้งเปล่าๆไม่ได้อะไรแล้วงานก็เสียวันนั้นก็ต้องหยุดไปทั้งวันเลยต้องเริ่มต้นกันใหม่
และถ้าผมอยากจะทำลำไยบ้างเนี่ยผมต้องเรียนรู้อะไรบ้างครับคุณพ่อ
เดี๋ยวพ่ออยากอธิบายให้ฟังนิดนึงเริ่มต้นจากการที่เราจะทำลำไยเราต้องพักต้นเนาะพักต้นอย่างน้อยไม่อย่าให้เกิน3เดือนหรือถ้าให้อยู่ในระหว่างที่สมบูรณ์สุดเลยก็คือ6เดือน5เดือนถึง6เดือนเราถึงได้ทำการราดสารทำดอกลำไยซึ่งพอเราราดสารไปแล้วเราต้องใช้ระยะเวลาในการทำลูกระยะเวลาทั้งหมดคือ6เดือนครึ่งถึง7เดือน
โอ้โหแล้วราดสารเนี่ยคือราดโคลนหรือครับหรือยังไง
ใช่เดิมทีเลยเราก็จะใช้วิธีการเอาสารโซเดียมหรือโพแทสเซียมเนี่ยราดโคนแต่เดี๋ยวนี้ยุคนี้เอาสารมาผสมใส่ถัง1,000 ลิตรพ่นทางใบระยะเวลาการออกดอกก็หลังจากพ่นทางดินฉีดทางใบก็จะอยู่ในระยะเวลาคือ20กว่าวันเริ่มแตกใบแทงดอกพอเป็นดอกแล้วก็ผสมเทียมอะไรประมาณนี้มันเป็นอะไรที่ละเอียดละเอียดอ่อนในการทำลำไยแต่ถ้าคนเข้าใจแล้วก็ไม่ยาก
และถ้าผมไม่ราดสารเนี่ยมันจะออกผลไหมครับคุณพ่อ
ไม่ออกครับคือลำไยทางบ้านเราคือสอยดาวและสระแก้วนี่ถ้าไม่ราดสารนี่จะไม่ออกนอกจากเว้นปีไว้นานๆหรือหนาวอากาศหนาวไม่เหมือนกับเชียงใหม่ลำพูนลำปางอะไรพวกนี้อันนั้นไม่ต้องราดสารเขาก็ออกคือส่วนใหญ่ของเราคือจะทำนอกฤดูปกติลำไยถ้าในฤดูก็เขาก็จะออกช่วงมกรากุมภาคือช่วงหน้าหนาว
อ๋อแบบนี้นี่เอง
อันนี้เราก็หันไปราดเอากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาช่วง9เดือนเนี้ย
ลำไยของคุณพ่อเนี่ยเป็นพันธุ์อะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์อีดอส่วนใหญ่แล้วทางลงเขาก็จะใช้จะต้องเอาแต่พันธุ์อีดอ
และทำไมต้องเป็นพันธุ์นี้ด้วยครับคุณพ่อ
เพราะว่าวิธีการเข้าอบแล้วไม่แตกทำให้ผิวสวยผิวดีอะไรประมาณนี้ส่วนเป็นพวกกะโหลกสีชมพูอีแห้วอันนี้เขาไม่ค่อยนิยมส่วนใหญ่ก็คือต้องเป็นพันธุ์อีดอ
ของคุณพ่อเนี่ยทำเยอะขนาดนี้ เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเนี่ยจะเอาไปขายที่ไหนกันครับเนี่ย
อันนี้ที่เราทำเนี่ยคือลงเป็นคนมาซื้อช่วงเป็นดอกหรือเป็นเม็ดหรือเป็นใบ
ฮะอะไรนะตั้งแต่เป็นใบเลยเลยครับคุณพ่อ
ครับผมทำตั้งแต่เป็นใบเลยอย่างกรณีอย่างเงี้ยเราก็ขายไปแล้วซึ่งเราก็มีหน้าที่ทำผลผลิตให้ออกมาได้คุณภาพให้ได้
และคุณพ่อมาเจอสินค้าเอฟอชของเราได้ยังไงครับ
ช่วงปีที่แล้วเจอปัญหาเรื่องฝนตกฉีดยาเราก็ฉีดไม่ได้พอฉีดไปแล้วก็โดนฝนช้าล้างคนงานก็ไม่ได้ทำงานทีนี้คุณพ่อก็เลยไปเจอโฆษณาในเฟซก็คือดูมานานแล้วดูมาเป็นปีแล้วเนาะก็ยังไม่ได้ตัดสินใจใช้ก็เลยมาเข้าปีนี้ปี64เราก็ดูมาตลอดของเขาจะดีจริงไหมมันจะโฆษณาเกินเชื่อหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เลยเราก็อยากทดลองใช้ซึ่งเป็นโฆษณาของเอฟอชซึ่งโฆษณาว่าไม่กลัวแดดไม่กลัวฝนไม่รู้ว่าเจ้าของเขาหรือใคร <laughs> เป็นพรีเซนเตอร์เนาะแล้วเราก็เลยทดลองสั่งมาใช้ดูช่วงนั้นฝนโปรยๆฝนตกพอดีเราก็ลองฉีดดู
ลองแล้วเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ผมฟังหน่อย
ก็ปรากฏว่ามันก็ตอบโจทย์ดีปุ๋ยยาที่เราฉีดไปแล้วก็ได้คุณภาพที่ดีคือไม่อะไรไม่ไหลทิ้งก็ซึมเข้าไปในทางใบทางลูกได้ดีของเอฟอชเนี่ย
ครั้งแรกเลยคุณพ่อสั่งมาเท่าไหร่ครับ
เราทดลองสั่งมาลังหนึ่งก่อนลังหนึ่งเพราะว่าเราคิดว่าไหนๆจะลองสั่งดูแล้วก็ให้มันเต็มที่ไปเลยไหนๆเราลองเปิดใจดูแล้วซึ่งก็ไม่ผิดหวังอะเนาะเพราะว่าเราฉีดยาเยอะถ้าสั่งมาทีละขวดคือไม่ได้
คุณพ่อฉีดครั้งละกี่ถังครับ
แปลงนี้เราฉีดยาทีหนึ่ง12 ถัง
12 ถังถังละกี่ลิตรครับ
1,000 ลิตรครับ12 ถัง 12,000 ลิตรซึ่งในการอัตราใช้ของเอฟอชเนาะ250 หรือ200 ซีซีต่อน้ำ1,000 ลิตรซึ่งถ้าเราสั่งขวดหนึ่งเราจะได้แค่ 4,000 ลิตรเองเลยก็ตัดสินใจสั่งมาลังหนึ่งเลยทดลองใช้ดูซึ่งมันก็ตอบโจทย์เราได้ดีตอนนั้นก็เลยเริ่มสั่งมาเรื่อยๆ
คุณพ่อตัดสินใจซื้อมาใช้จากปัญหาฝนแล้วช่วงอื่นล่ะครับคุณพ่อใช้ด้วยไหม
ช่วงแล้งช่วงทำใบจะมีปัญหาก็คือถ้าแดดร้อนจัดเนี่ยถ้าเราจะฉีดยาซึ่งเขตเนี้ยเป็นเขตร้อนช่วงหน้าร้อนกลางวันเนี่ยร้อนมากพอเราฉีดยาไปแล้วเนี่ยยาจะระเหยทิ้งไปเลยซึ่งจะไม่ได้ผลแต่เราลองเอาเอฟอสเนี่ยมาผสมกับยาฮอร์โมนที่เราใช้อยู่ก็ดูแล้วว่ามันมีคุณภาพดีคือซึมเข้าไปในใบทันทีก่อนที่แดดจะมาเผาทำให้ระเหยทิ้งไปซึ่งอันนั้นมันก็เป็นผลดีกับเราแล้วก็กับพืชที่ได้รับฮอร์โมนได้เต็มๆ
คุณพ่อใช้ฮอร์โมนอะไรบ้างครับ
ฮอร์โมนหลักๆนะครับฮอร์โมนหลักๆเราก็จะใช้พวกแคลเซียมโบรอนน้ำตาลทางด่วนอะมิโนทั่วไปครับ
ตะกี้ผมเหลือบแอบไปเห็นขวดซีโฟคุณพ่อเอามาใช้ด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อซีโฟเหรอครับซีโฟนี่เราก็เห็นในโฆษณาทีแรกเราก็ยังไม่ได้กล้าใช้ก็เลยลองโทรหาพนักงานดูพนักงานก็แนะนำเรามาว่าคุณลูกค้าใช้ได้เลยตั้งก็ช่วงติดเม็ดหรือช่วงเป็นดอกซึ่งจะทำให้ติดผลดีให้ลูกโตเสมอดี
แสดงว่าเพิ่งเริ่มใช้ฤดูกาลนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพิ่งจะได้ใช้แปลงนี้นะใช้ซีโฟไปได้2ครั้งแล้วฉีดไป2ครั้งแล้วก็สั่งมา1ลังอัตราการใช้คือ500 ซีซีต่อน้ำ1,000 ลิตรใช้คู่กับเอฟอสและบวกกับยาฆ่าแมลงทั่วไป
เริ่มใช้ตั้งแต่ติดผลเลยใช่ไหมครับ
เริ่มเป็นสลัดดอกติดผลเล็กนิดๆนะฮะช่วงเป็นดอกเรายังไม่ได้กล้าใช้เพราะว่าเราก็คือยังไม่เคยใช้สินค้าเนาะแต่พอเห็นผลเล็กๆเราก็ลงซีโฟคู่กับเอฟอสซึ่งก็ตอบโจทย์ได้ดีว่าของเขาติดดีขั้วเหนียวลูกโตไม่ร่วงอันนี้เข้าเดือนที่3เข้าเดือนที่3คือก่อนหน้านั้นนะก่อนเป็นดอกเนี่ยเรายังไม่ได้ใช้ซีโฟระยะการเป็นดอกก่อนที่จะเป็นเม็ดนี่ก็เกือบประมาณเกือบ2 เดือนแล้วประมาณ45 วันเริ่มสลัดดอกหลังจากนั้นมาเราก็ค่อยมาใช้
พอเอาซีโฟมาใช้แล้วเนี่ยฉีดน้อยลงจากเมื่อก่อนไหมครับ
เราก็ฉีดห่างกันนะครับจากเมื่อก่อนนี้ฉีดทีนะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ฉีดทีเมื่อก่อนนี้คือ7วันฉีดแต่ตอนนี้10วันถึง15วันถึงฉีดทีหนึ่งพอเรามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาแล้วรู้สึกว่ายาทุกเม็ดยาทุกถังที่เราฉีดไปแล้วมันมีคุณภาพ
ทำไมลำไยของคุณพ่อเนี่ยช่วงติดผลและใบยังเขียวเข้มอยู่เลยล่ะครับ
อันนี้ปีนี้ก็เพิ่งจะเป็นปีแรกเหมือนกันซึ่งเราก็เพิ่งได้ตอบโจทย์จากเอฟอสนี่แหละจากที่เขาพูดมาเราคิดว่ามันเรื่องจริงคือฉีดปุ๋ยฉีดยาไปแล้วมันได้กินเต็มที่เลยแทนที่เราฉีดไปแล้วมันจะไหลทิ้งอันนี้พอฉีดไปแล้วตัวเอฟอสนี่จะนำพาพวกปุ๋ยพวกฮอร์โมนพวกยาเนี่ยเข้าไปในใบเข้าไปในต้นทำให้มันได้ประสิทธิภาพขึ้นมาไม่เสียหายพูดง่ายๆฉีดไปแล้วได้ผลเต็มที่ไม่เสียของเหมือนอย่างฝนตกอย่างเงี้ยถ้าสมมติก่อนฝนตก5นาทีหรือ10นาทีอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างเมื่อก่อนนี้เราไม่ได้ใส่เอฟอสนะวันนั้นนะเรารู้เลยว่าของที่เราฉีดไปเนี่ยเสียหายแน่นอนแต่ตอนนี้เราฉีดไปแล้วเนี่ยพวกปุ๋ยยาซึมเข้าไปเลย5นาที10นาทีนี่สบายใจได้สบายใจได้เลย